ความผิดพลาดตลอด 3 ปีของวิทย์ Startyourway ผมเรียนจบทำงานประจำ3 ปี หลังจากนั้นก็ลาออกในช่วงระหว่างนี้ผมก็เพิ่มความรู้ไปครับ และทันทีที่ลาออกผมก็มาเป็น graphic design ฟรีแลนซ์เป็นนายตัวเองอยู่ 3 ปีเต็มๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับคือความผิดพลาดของผมท่านผู้ชมคงจะงงแล้วสินะครับว่าผมผิดพลาดอะไร และความผิดพลาดนั้นทำให้ผมเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร วันนี้แหละครับผมจะมาเล่านิทานให้ฟังนะครับและอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยคิดตามนะครับบลูและเลดเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งสองคนอาศัยอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ หมู่บ้านแห่งนี้นั้นดีทุกอย่างแต่มีข้อเสียเพียงอย่างเดียว ใครก็ตามที่ต้องการบริโภคน้ำเขาจะต้องออกเดินทางไกลมาก เพื่อที่จะไปตักน้ำจากแหล่งน้ำที่อยู่ไกลแสนไกลบนภูเขา วันหนึ่งบลูกับเรดนั่งกินยาดองกัน นั่งคุยกันสนุกสนานเฮฮา เจ้าของร้านยาดองก็เดินเข้ามาแล้วก็บ่นเบาๆว่าทำไมนะ ไม่มีใครสักคนเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับรับจ้างขนส่งน้ำมาเลย เขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินไปตักน้ำทุกวันยังไงล่ะ เฮ้ยแหม่แย่จริงๆ ทันทีที่บลูกับเรดได้ยินอย่างนั้นก็เกิดไอเดียปิ้งขึ้นมาว่า โอ้โห ใช่เลย นี่แหละคือไอเดียที่เราปรารถนา เขาบอกว่าธุรกิจคือการแก้ปัญหาให้กับคนอื่น ถ้าเราสามารถเดินทางไปหยิบน้ำมาขายคนในหมู่บ้านได้ คนในหมู่บ้านก็ไม่ต้องเสียเวลาไปตักน้ำและเราก็จะได้เงิน เรดเริ่มทันทีเลยครับ เรดเนี่ยเป็นคนที่กล้ามใหญ่มาก ร่างกายแข็งแรง เขาก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องของการเข็นเกวียนไปตักน้ำบนภูเขาทุกวัน แต่กลับมาที่บลูสิครับ บลูเป็นคนผอมแห้งแรงน้อย เพียงแค่วันเดียวบลูก็ไม่ไหวซะแล้วครับอ่อยจะตายจะตายจะตาย บลูเนี่ยเครียดมากเลยครับ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่เอาอ่าว ไม่ได้เรื่องทำในสิ่งที่เรดทำไม่ได้ บลูก็ร้องไห้ไปเสียใจไปนะครับ ในระหว่างที่ร้องไห้และเสียใจ จินตนาการของบลูก็ค่อยๆบรรเจิดขึ้นมาว่า เอ๊ะทำไมนะ เราจะต้องไปเอาน้ำเองถึงที่ ให้น้ำมันมาหาเราไม่ได้หรือทำไมไม่มีใครสักคนหนึ่งสร้างท่อส่งน้ำนะ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปเอายังไงล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ในเมื่อไม่มีใครทำเราก็ทำเองเลยสิบลูกระโดดโลดเต้นดีใจมากครับ เพราะว่าเขาคิดไอเดียสร้างเงินล้านได้แล้ว บลูใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับ ทุ่มเทในการหยิบไม้ขึ้นไปบนภูเขาตอกล่าง ผูกเชือก โอ้ยล่างแปลนนะครับ แล้วก็ยังต้องทำงานประจำเพื่อหาเงินเนี่ยมาหาเลี้ยงตัวเองด้วย เรดมองบูแบบไม่เข้าใจว่าไอ้บู เอ็งจะเหนื่อยทำไมวะทำไมไม่ทำแบบข้าวะข้าออกแรงเข็นรถไปเอาน้ำทุกวันเนี่ยสบายจะตายไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเอ็งแถมได้เงินทันทีด้วย ไม่เข้าใจจริงๆ บูก็เลยอธิบายไปว่าสิ่งที่นายทำนั้นนายจะทำได้อีกนานสักแค่ไหนล่ะ วันหนึ่งนายก็ต้องแก่นายก็ต้องป่วยหรือบางทีนายก็ต้องเอาเวลาในชีวิตของตัวเองไปทำอย่างอื่นที่มันสำคัญกว่าการเข็นน้ำทางที่ดีนะเรดนายควรหยุดเข็นน้ำแล้วมาช่วยเราสร้างท่อส่งน้ำดีกว่า เมื่อมันสำเร็จเราจะได้มีเวลาเอาไปทำอย่างอื่นด้วยกันยังไงล่ะ เลดหัวเราะน้ำตาไหลเลยครับบลูเองจะโง่หรือเปล่าทำงานอย่างข้าก็สบายดีอยู่แล้ว เข็นไปเข็นกลับเข็นไปเข็นกลับข้าเองก็มีรายได้ โอ้ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องเหนื่อยทำอะไรให้มันยุ่งยากเหมือนเองเลย เอาเหอะในเมื่อเองเชื่อมั่นในแบบที่เองเชื่อเองก็เชื่อไปแล้วกันส่วนข้าเนี่ยขอทำแบบเดิม การเวลาผ่านไปครับ ธุรกิจของเรดเนี่ยก็มีรายได้มากยิ่งขึ้น พอเรดมีเงินมีชื่อเสียงมีเครดิต ธนาคารก็เข้ามาในชีวิตของเรดและอาสาที่ว่าจะให้เรดกู้เงิน แต่งเมีย ซื้อบ้าน เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงลูก ขยายบ้าน ตอนนี้นี่นะครับเรดเนี่ยก็มีบ้าน มีภรรยา มีลูก มีสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก อยู่เป็นครอบครัว โอ้โห ประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนครับความสุขของเรดนั้นก็คงจะเป็นความสุขตลอดไปครับ เพราะว่าเรดได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองถนัด แล้วก็ได้เงิน มีครอบครัว มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองปรารถนา แต่เมื่อบูสร้างระบบของตัวเองเสร็จ บูสามารถสร้างท่อส่งน้ำของตัวเองได้นะครับ ต่อไปนี้เนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ยจะไม่ต้องเดินทางไปตักน้ำไกลแสนไกลอีกแล้ว เขาแค่รออยู่ที่หน้าหมู่บ้าน บลูก็จะเอาน้ำที่มันไหลมาตามท่อเนี่ยเสิร์ฟแล้วก็ขายกับคนในหมู่บ้าน เลสก็หัวเราะก้าเลยครับก้ากะข้าอยู่มาก่อนใครจะจ้างเองบลูใครๆก็จ้างข้าทั้งนั้นแหละ แต่เราลองมาเปรียบเทียบกันดูเลยนะครับ น้ำของเรดกับน้ำของบลูเนี่ยหนึ่งคือบลูไม่ต้องออกแรงตลอดเวลา ดังนั้นบลูสามารถตัดราคาได้ ในขณะที่เรดไม่สามารถลดราคาได้เลย ของบลูเป็นระบบครับ ส่วนของเรดเนี่ยก็ใช้แรงของตัวเองเต็มๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นระบบ ของบลูสามารถขายทีละเยอะๆได้ แต่ของเรดขายเยอะยิ่งเหนื่อย กว่าจะรู้ตัวนะครับเรดเองก็อ้าย เจ้าบลูมันสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาฆ่าเราชัดๆโธ่เอ๋ยและเราจะทำอย่างไรดี เราต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะหาเงินให้ได้เท่าเดิมใช่ไหม แน่นอนครับว่าชีวิตของบลูก็สบายมากยิ่งขึ้น ส่วนชีวิตของเรดก็ต้องเหนื่อยยิ่งกว่าเดิม เพราะมีคู่แข่งที่น่ากลัวอย่างบลูมาแย่งลูกค้าไป นิทานเรื่องนี้นะครับถูกเอาไปเล่าในธุรกิจ MLM อย่างสนุกสนานเลย แต่สำหรับผมนะครับการทำ MLM ไม่ใช่การสร้างท่อส่งน้ำอย่างแน่นอน หากเรายึดคำสอนของ MJ DeMarco ผู้เขียนหนังสือ The Millionaire Fast Lane นะครับเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็น downline หรือ upline คุณไม่ได้สร้างท่อส่งน้ำอยู่แน่นอน เพราะคนที่เป็นเจ้าของท่อส่งน้ำจริงๆ คือเจ้าของบริษัท MLM อันนั้นต่างหากเพื่อที่จะเลี้ยงดูคุณทั้งชีวิตจริงๆ คุณต้องเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของระบบครับไม่ใช่ upline และ downline หากเราลองมาฟังนะครับลาออก The Series ที่ Startyourway ไปสัมภาษณ์มากับนายตัวเองหลายสิบคน คุณลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ทุกคนเนี่ยเขาก็สร้างท่อส่งน้ำของตัวเองอยู่ เพียงแต่ว่าวิธีการมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ลองไปฟังดูสิครับ บางคนเปิดหน้าร้านใช้ลูกน้องเฝ้า บางคนขายของออนไลน์แล้วเอาลูกน้องมาเฝ้า บางคนเนี่ยใช้ระบบเทคโนโลยีที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้สร้างธุรกิจให้กับตัวเอง ใช่ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน การสร้างท่อส่งน้ำก็อาจจะมีแค่ไม่กี่อย่าง เช่น มีบ้านให้เช่า เขียนหนังสือขาย สร้างสินค้าลิขสิทธิ์แล้วก็ขาย หรือทำธุรกิจแล้วก็ให้คนอื่นมาดูแล แต่ในปัจจุบันนี้นะครับ การสร้างท่อส่งน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อน มีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เลยนะครับที่อาสาทำตัวเองเป็นท่อส่งน้ำโดยให้คุณเนี่ยสร้างสินค้าหรือบริการไปขายบนเว็บไซต์ของเขาและคุณก็สร้างรายได้จากเขาเขาก็สร้างรายได้จากคุณเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเช่น แพลตฟอร์ม YouTube แพลตฟอร์ม Shutterstock ขายรูป ขายเว็บไซต์ ขาย template ออกแบบ template ครั้งเดียวขายคนทั้งโลก ขายดนตรีแต่งเอง ขายเสียงประกอบ ขาย Sound Effect ขายคอร์สสัมมนาของตัวเอง โอ้ มันมีเยอะแยะมากมายครับ อย่างท่อส่งน้ำของ Startyourway ตอนนี้ก็เป็นรายได้จากสปอนเซอร์ ไม่ใช่รายได้จากผู้ติดตามนะครับ ถ้าคุณยังมองภาพไม่ออก เราก็ต้องย้อนกลับไปทฤษฎีบรรลือโลกของโรเบิร์ตคิโยสกิผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกครับ โรเบิร์ตคิโยสกิบอกว่าบนโลกนี้มันมีวิธีการหารายได้อยู่ 4 รูปแบบด้วยกัน ผมจะจำลองภาพเป็นร้านกาแฟให้ดูนะครับ ถ้าคุณไปเป็นลูกจ้างร้านกาแฟ และมีรายได้รายวันจากการที่คุณขายของให้เขา คุณคือ E employee ครับ ถ้าคุณมีร้านกาแฟ คุณดูแลเอง คุณบริหารเอง คุณขายได้เท่าไหร่ เงินเข้ากระเป๋าคุณหมด แต่ไม่มีลูกจ้าง คุณทำเองคนเดียว คุณเป็น S ครับ ก็คือเป็น Self Employee นะครับ จ้างตัวเองทำงาน B Business ครับ คุณมีร้านกาแฟและคุณเริ่มให้คนอื่นมาดูแลบริหารแทนคุณ คุณจ้างลูกน้องมาดูร้านแทนคุณ แล้วคุณก็เอาไปทำอย่างอื่น หรือไปดูแลระบบให้มันทำเงินให้กับคุณได้ต่อไปเรื่อยๆ คุณคือ B ครับ Business และสุดท้ายครับก็คือ I ถ้าคุณมีตังค์แล้วมีคนอยากจะเปิดร้านกาแฟ คุณให้เงินเขาไปเปิดร้านกาแฟ แล้วคุณก็กินเปอร์เซ็นต์จากเขาโดยที่คุณไม่ต้องไปยุ่งจัดการบริหารดูแลอะไร คุณก็คือ Investor ครับนักลงทุน หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการเอาเงินไปฝากไว้ที่ใครคนหนึ่งแล้วเขาให้เงินที่แบบ return กลับมาสูงมาก เอาเงินมาฝากไว้กับผมสิ คุณจะได้คืนกลับไปเดือนหนึ่ง 40% 50% เลยนะ ผมคิดว่าคุณกำลังเจอ money game ครับ ก็คือเกมการเงินของแชร์ลูกโซ่นั่นเอง ซึ่งมีโอกาสถูกโกงสูงมากๆเลยครับทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องการสร้างท่อส่งน้ำขึ้นมา เพราะปัจจุบันนี้นะครับ เชื่อผมหรือไม่ ประเทศไทยของเรากำลังจะเต็มไปด้วยผู้ประกอบการที่มาจากต่างด้าว และคนไทยต้องมาเป็นลูกจ้างของพวกเขาในบ้านเกิดของเราเองแท้ๆ เจ้าของร้านบางร้านที่ผมไปคุยด้วย พูดไทยไม่ชัด แต่ลูกจ้างพูดไทยชัดแจ๋ว เรายอมให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้งั้นหรือ ถ้าประเทศไทยหรือการศึกษาไทยยังไม่สอนวิธีการที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถสร้างท่อน้ำเองได้ เป็นคนสร้างงานแล้วจ้างคนอื่นมัวแต่สอนให้เราเนี่ยไปของานคนอื่นทำอีกไม่นานครับ ประเทศไทยของเราจะเกิดวิกฤตการณ์อย่างแน่นอน ระบบการศึกษาไทยต้องสอนวิธีการสร้างท่อน้ำให้กับเด็กนักเรียนครับ เด็กรุ่นใหม่ครับ อย่ามัวแต่สอนให้เขาไปทำงาน แล้วก็เอาเงินไปปรนเปรอความสุขของตัวเอง เพราะคำพูดหนึ่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์พูดว่า ถ้าคุณเอาเงินไปซื้อของที่ไม่จำเป็น วันหนึ่งคุณจะต้องขายสิ่งจำเป็นเพื่อเอาตัวรอด นิทานเรื่องของเรดกับบูผมอยากให้คุณฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ครับว่าคุณกำลังใช้ชีวิตแบบไหนกำลังตื่นขึ้นมาแล้วสร้างทรัพย์สินให้กับตัวเอง หรือว่ากำลังตื่นขึ้นมาทำงาน และก็ไม่สนใจอะไรรอบข้างเลย ใช้เครดิตของตัวเองไปกู้ธนาคารสร้างหนี้สินพันธะตัวเองเอาไว้ นี่แหละครับคือความผิดพลาดของผม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมพอใจกับการเป็นเพียงแค่ graphic design ฟรีแลนซ์และสละเวลาเพียงน้อยนิดเท่านั้นในการสร้างระบบของตัวเองครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเอง Startyourway กันครับ